สวัสดีค่ะ ชื่อ Lalana ชื่อเล่นสวงนะคะ ส่งอยู่ที่ประเทศอเมริกา รัฐมิชิแกน เมืองแอนอาร์เบอร์ค่ะ ก็วันนี้เป็นคืนส่งท้ายวันปีใหม่เนาะ คืนวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม อากาศก็ค่อนข้างหนาวมาก ข้างนอกเนี่ยก็ไม่ค่อยมีคนออกไปเดินกันค่ะ ส่งเป็นแม่บ้านค่ะ ดูแลบ้าน ทำความสะอาด ทำอาหาร แล้วก็ถ้าเป็นงานอดิเรกค่ะ ชอบงานคราฟต์ งานฝีมือค่ะ ส่งย้ายไปอยู่อเมริกาตั้งแต่เดือนมีนาคมแล้วค่ะ ตอนนี้ก็ประมาณ เก้า เดือนแล้ว ก็ตอนแรกเนี่ยวางแพลนว่าจะทำงานที่เกี่ยวกับเจอผู้คนเยอะๆอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าทางสามีบอกว่าไม่อยากจะให้ออกไปเจอโดยเฉพาะที่แบบมีโรคแบบนี้ ก็เลยพักไปก่อนค่ะ ตอนนี้ก็เลยมี YouTube Channel เป็นของตัวเองนะคะ Channel ชื่อ Mary Housewife แล้วก็มี Facebook Fanpage เป็นชื่อเดียวกันด้วยค่ะ เนื้อหาเกี่ยวกับ Channel ก็จะเกี่ยวกับการท่องเที่ยวที่นี่ แล้วก็เกี่ยวกับการใช้ชีวิตที่อเมริกาค่ะ มีการเก็บตัวกันอย่างจริงจังมากค่ะ ไม่มีปาร์ตี้ใหญ่ๆอะไรเลยค่ะ ก็อันนี้คือถ้าพูดในวงเพื่อนๆส่งเองเนาะ ก็จะมีทั้งคนไทยทั้งฝรั่งด้วยอะค่ะ ก็ปฏิบัติกันค่อนข้างเคร่งครัดตามที่รัฐบาลแจ้งนะคะ คือการที่เข้าร้านต่างๆจะต้องใช้แมสอยู่ตลอดเวลา ถ้าไม่มีแมสก็เข้าไม่ได้นะคะ แล้วก็การพบเจอเพื่อนๆ พบปะสังสรรค์กันเกินหลายคนขึ้นไปอะค่ะ ก็ไม่ค่อยมีกันนะคะ ยกเว้นจะเป็นกลุ่มที่ว่าสนิทกันมากจริงๆ ซึ่งแบบผ่านการ verify แล้วว่าคนคนนี้เป็นคนที่รักษาไฮจีนดีมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เขาถึงจะไปปาร์ตี้รวมตัวกันนะคะ นานๆที ด้วยความที่ตอนนี้เป็นช่วงหน้าหนาวด้วยโควิดก็เลยยิ่งระบาดเยอะเข้าไปใหญ่เลยอะค่ะ วันนี้ส่งอ่านข่าวมานะคะ ตัวเลขอัปเดตของวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม ผู้ป่วยที่ติดเชื้อโควิดอยู่ที่จำนวน ห้าแสน กว่าคนนะคะ แล้วก็คนที่เสียชีวิตแล้วอะค่ะ หนึ่งหมื่น กว่าคนค่ะ รัฐเขาจะออกมาตรการอะไรมาเนี่ย เขาจะส่ง เอส เอ็ม เอส ส่งตรงเข้ามือถือเป็นเบอร์ของคนมิชิแกนเลยอะค่ะ เพราะว่าแต่ละรัฐเนี่ยเขาจะมีกฎมาตรการที่ไม่เหมือนกันนะคะ อย่างมิชิแกนเนี่ยจะเรียกได้ว่าเป็นรัฐที่ค่อนข้างเข้มงวดมากๆเลยทีเดียวค่ะ ตัวเมืองค่อนข้างเงียบมากเลยค่ะ ไม่มีงานฉลองอะไรเลย ปิดผับปิดบาร์ทั้งหมดนะคะ ปิดสถานที่เล่นกีฬาในร่มทั้งหมดเลยนะคะ แล้วก็พวกแทรมโพลีนหรือว่าพวก fitness class อะไรต่างๆนะคะ ก็ปิดหมดเลยค่ะ ส่วนร้านอาหารนะคะ ก็ให้เปิดทาน outdoor ได้เท่านั้น แต่ว่า outdoor เนี่ยก็จะจำกัดพื้นที่นะคะ ว่าไม่ติดกันจนเกินไป แล้วก็ส่วนของ indoor ค่ะ ไม่มีการเปิดให้ลูกค้าเข้ามานั่งทานในร้าน แต่ว่า จะเป็นห่อกลับอย่างเดียว แต่ว่ามีเรื่องตลกคือวันก่อนนะคะ คือนั่งรถผ่านร้านอาหารร้านหนึ่งเป็นร้านอาหารฝรั่งนะคะ ก็เห็นเต็นท์นะคะมาตั้งข้างนอกใหญ่มากค่ะ ลักษณะคือเขาจุคนเข้าไปเยอะแน่ๆค่ะ ต่อหนึ่งเต็นท์นะคะ คือมีหลายโต๊ะอะไรประมาณนั้นนะคะ ก็ยังสงสัยอยู่ว่าเฮ้ยทำอย่างนี้ได้ด้วยเหรอ แต่เพราะว่าผ่านไปประมาณเกือบเดือนมั้งคะ ก็คือเพิ่งมาเจอข่าวเมื่อวานนี้คือทางรัฐนะคะก็คือจัดการแล้วคือเอ่อสั่งให้ปิดตรงนั้นไปเลยอะค่ะ ส่วนอีกที่หนึ่งค่ะเป็นร้านอาหารญี่ปุ่นที่เนี่ยก็คือมีความประทับใจค่ะ ก็เข้าไปซื้ออาหารใช่ไหมคะจ่ายด้วยบัตรเครดิตนะคะ พอทอนบัตรเครดิตมาค่ะ ก็จะต้องมีการเซ็น รองรับตรงบิลใช่ไหมคะ คือจะมีปากกาค่ะอยู่สองจุด จุดหนึ่งเนี่ยเป็นปากกาใหม่ค่ะเขาเขียนว่า new pen อีกจุดหนึ่งก็เป็น used pen คือใช้แล้วค่ะ แล้วร้านนั้นนะคะเห็นเช็ดตลอดเลยค่ะ เช็ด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 ทุกนาทีอย่างเงี้ยค่ะ ก็ทำให้ลูกค้าค่อนข้างสบายใจไปเปราะหนึ่งเนาะ ปีนี้อยู่บ้านค่ะ ก็คิดว่าคงไม่ได้ออกไปไหนไกลได้มากค่ะ ก็อาจจะทำอาหารพิเศษสักมื้อนึง หรือไม่ก็ เล่นเกมอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็มีช่องหนึ่งน่าสนใจเขาถ่ายทอดสดจาก Times Square นิวยอร์กอะค่ะ จะเป็นลักษณะของ virtual celebration ที่พื้นที่ตรงนั้นเนี่ยจัดให้คนทางบ้านดูโดยเฉพาะเลย แล้วก็เหมือนกับไม่ได้เปิด Public ให้คนแถวนั้นที่เดินผ่านไปมาที่ Times Square เข้าไปนะ เออเป็นลักษณะของการแบบอาจจะเชิญสื่อมวลชนเข้าไปดูอะไรแบบนี้ค่ะ ปีนี้ก็เป็นปีที่ทุกคนเนี่ยต้องรับการปรับตัวแล้วก็เปลี่ยนแปลงมากจริงๆค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเด็กวัยกลางคนหรือว่าเป็นผู้ใหญ่ก็ตามนะคะ ทุกคนเนี่ยได้รับความยากลำบากกันหมดเลย ส่งก็ขอให้ทุกคนนะคะฝ่าฟันตรงนี้ไปได้ด้วยดีนะคะ แล้วก็ขอให้พระเจ้าค่ะ มอบของขวัญที่ดีที่สุดให้กับทุกคนก็คือสุขภาพกายที่ดีแล้วก็สุขภาพจิตที่ดีนะคะ Happy New Year ค่ะ
Your face. เฮ้ย how to do it?
Don't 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 point it at me.
No, no.
Huh? Happy New Year! That was dumb.
I thought oh, it's dumb. That's true.
<laughs>
I thought it's like pop.
All right, clean this shit up. <laughs> Go clean this shit up, please.
What the?
I was just kidding.
I know what it is. I can call you directly. Hey.
Subscribe YouTube กดไลค์กดแชร์ Facebook เพื่อเป็นกำลังใจให้หน่อยนะจ๊ะ